เอาลูกโป่งมาลนเทียนมันก็แตกอะสิทำไมอะแล้วก็ลูกโป่งไปเป่าน้ำแล้วไงต่อมาลนเทียนแล้วก็อ๋อ มันไม่ไหม้นี่เองทุกคนลูกโป่งไม่แตกอย่างเงี้ยเราต้องลองทำกันแล้วทำกันเลยดีกว่าเย้ มาทุกคนมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ตักเทลงไปมาทุกคนนี่คือลูกโป่งที่ใส่น้ำแล้วนะนี่คือน้ำข้างในเห็นไหมแล้วเราก็จะมาลนอุ้ยอุ้ยกลัวเธอทำดิ เธอทำทำมาทำฉันกลัว อ่ะทุกคนเปลี่ยนคน ยังยังไม่ถึงหรือเปล่ายังไม่ถึงหรือเปล่า
ถึงแล้ว เนี่ยวน
ไม่เห็นไม่สีดำเลยอ่ะ วนๆนี่วนๆนี่เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่ม
เฮ้ยนี่ไง
ไหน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 เริ่มดำๆแล้วยัง เฮ้ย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 
เฮ้ยมันไม่แตกเว้ย
ใช่ปะใช่ปะ
นี่
มันดำไหมมันดำ
เอ๊ะนี่ เห็นปะเห็นปะ
อ๋อเออมันไม่แตกมันดำเว้ย
เฮ้ ย มันไม่แตก
ถือว่า
สำเร็จ